ความเป็นจริงสิ่งที่เกิดขึ้นภายในใจมันสับสนหม่นหมองมองไปรอบตัวไม่เคยเห็นใครแต่ละวันคืนที่ผ่านมาคือเสี้ยวเวลาที่ผ่านไปมันทรมานยาวนานเกินจะต้านทานรับไหวจะไม่ต้องสร้างบางสิ่งที่คุณวิ่งจินตนาขึ้นมาต่อกรกับความอ่อนล้าให้มันล้าทั้งชีวาไม่ลาไปมันคือกำลังใจเพียงที่เต็มเปี่ยมด้วยพลังแห่งความหวังที่ไม่มีใครบังอาจกำจัดมันไว้ Even in reality, nobody heartens me, but I gonna free from my deep real destiny by myself. No matter hell or heaven, have sent the worst torments so as to free with me from getting to a tragedy of fancy full energy. I sing a scream of hell will never burn my memory. I gonna carry on destroying enemy as long as only Sudoku stays with me.
นี่คือ Project V ซึ่งเป็นรถออฟโรดไฟฟ้าอเนกประสงค์ขนาด 1 ที่นั่ง ที่เราเนี่ย ใช้เวลานานมากนะกว่าจะผลิตออกมาขายในเชิงพาณิชย์ได้สำเร็จ ซึ่ง Project V เนี่ยเกิดจากการเอาข้อดีของรถ ATV ไฟฟ้าสมรรถนะสูง ทั้ง 2 รุ่นของเราคือรุ่น Touchscreen กับรุ่น Mutant X ที่ผ่านการทดสอบมาอย่างโชกโชนเนี่ยเอามารวมกัน กับคุณสมบัติสำคัญของรถ UTV หรือว่า Utility Vehicle ซึ่งรถ UTV เนี่ยก็เป็นที่ทราบกันว่าเป็นรถที่มีความอเนกประสงค์มากนะแต่ว่าขนาดมันก็จะใหญ่แล้วก็ความคล่องตัวเนี่ยจะไม่ค่อยมี เราเอามารวมกันหาข้อดีข้อเสียจนในที่สุดก็เกิดเป็นคันนี้ขึ้นมา ซึ่งคันนี้เนี่ยหลังจากเปิดภาพที่ยังเป็นรถต้นแบบ ไม่ถึง1 นาทีเราก็สามารถปิดการขายได้ ซึ่ง เป็นการประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่นะ ทำให้รู้ว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ย ไม่ได้สูญเปล่าแน่นอน และในวันนี้เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ผมจะขออนุญาตให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นว่าสมรรถนะของมันเป็นยังไง แล้วก็รูปทรงดีไซน์ต่างๆเป็นยังไง เริ่มจากการเข้ามาดูใกล้ๆว่าภายในเนี่ยเป็นยังไง ภายในของรถคันนี้เนี่ย จะออกแบบเรียบง่ายมากนะซึ่งวิธีใช้งานเนี่ยก็คือใช้กุญแจ เสียบเข้าไปแล้วก็บิด พอบิดปุ๊บเนี่ยมันจะบอกว่ามีเหลือทั้งหมดกี่โวลต์ตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญมาก ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกว่าควรจะใช้ให้ต่ำสุดเนี่ยไม่เกินกี่โวลต์นะและขณะเดียวกันก็จะมีหน้าจอตรงด้านนี้ที่บอกทั้งความเร็วแบตเตอรี่ที่เหลือ แล้วก็ระยะทาง แล้วก็ส่วนตรงการควบคุมเนี่ย จะคล้ายกับการขี่ ATV นะคือจะมีความหนืดเล็กน้อย ไม่ใช่ว่าเบาหวิวเหมือนมอเตอร์ไซค์ การใช้เบรกที่เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเนี่ยเราใช้วิธีแฮนด์เบรกคือกดมางี้แล้วก็เอานี่ล็อก มันก็จะล็อกอยู่กับที่เลยนะซึ่งจะใช้ได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะพอกดเสร็จปุ๊บดันอันนี้ออกมา นี่คือการ ใช้ดิสเบรกนะส่วนตรงนี้คือไฟเลี้ยวลองไปดูด้านหน้าได้ ถ้าเรากดไปด้านซ้าย มันก็จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายอย่างที่เห็น เป็น LED สวยงามนะออกแบบเพื่อให้เข้ากับ body โดยตรง กดขวาก็เป็นไฟเลี้ยวขวานะถ้ากดกลับไปตรงกลาง มันก็จะหยุดแสดงไฟเลี้ยว แล้วก็มีไฟหรี่กับไฟปกติ อย่างที่เห็น มีแตรเพื่อใช้บีบไล่หมา แล้วก็เตือนให้คนรู้ว่าอย่าเข้าใกล้คนรถคันนี้แรงมาก ลองไปดูด้านท้าย จะเห็นว่ามีไฟด้านท้าย ซึ่งเวลาผมกดเบรก ไฟเบรกมันก็จะเพิ่มความสว่างขึ้นนะมีความสวยงามมากในส่วนนี้ แล้วก็ไฟเลี้ยวก็สามารถใช้ได้ปกติ พร้อมกับกระจกที่ใช้มองหลังแล้วก็มองด้านข้างพูดง่ายๆก็คือว่ามันมีคุณสมบัติพร้อมที่สามารถใช้งานได้อย่างจริงจังนะทั้งในถนนแล้วก็ในทางออฟโรด ทีนี้ผมขอเชิญคนที่มีความสำคัญมากที่ทำให้โปรเจกต์นี้สำเร็จ เราได้ร่วมงานกันมานานกว่าจะทำให้โปรเจกต์นี้เนี่ยคืบหน้าได้ นั่นก็คือคุณวีรศักดิ์ แป้นพ่วงเชิญด้านนี้
สวัสดีครับผม
คุณวีรศักดิ์ เป็นเจ้าของบริษัท WPEV ซึ่ง The Jungle Rider แล้วก็ WPEV เนี่ยร่วมมือกันมานานละตั้งแต่การผลิตรถ ATV คันแรก ตั้งแต่ WPEV ยังไม่ได้เป็นบริษัท 10 กว่าปีที่ผมพยายามหาคนที่จะพัฒนารถ ATV ไฟฟ้าได้สำเร็จ ในที่สุดผมก็พบวีรศักดิ์ และเราก็ช่วยกันพัฒนาขึ้นมาช่วยกัน QC ชนิดที่ว่าบ้าคลั่งที่สุดนะเท่าที่มีการทดสอบมา วันนี้วีรศักดิ์กับผมได้ร่วมลง MOU ด้วยกันอย่างเป็นทางการว่านับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยหน้าที่ของผมก็คือการพัฒนารถออฟโรดไฟฟ้า แล้วก็ QC ในส่วนนี้นะส่วนวีรศักดิ์เนี่ยจะเป็นคนพัฒนาในส่วนคุณภาพ แล้วก็ทำให้มันได้ตามสเปคที่ต้องการนะซึ่งจริงๆเราทำกันมานานแล้วแหละ แต่เราจะเปิดเผยอย่างเป็นทางการแล้ว เพราะฉะนั้นในส่วนของการผลิตแล้วก็การซื้อรถออฟโรดไฟฟ้าเนี่ยสามารถติดต่อผมได้โดยตรง แล้วทางวีรศักดิ์หรือ WPEV จะทำให้ได้ตามสมรรถนะที่ต้องการ ขอเชิญคุณวีรศักดิ์ช่วยอธิบายเรื่องการใช้งานในส่วนของแบตเตอรี่ ซึ่งมีความสำคัญที่สุด มาดูใกล้ๆตรงแบตเตอรี่ วีรศักดิ์ครับ ปกติแล้วรถคันนี้เนี่ยชาร์จเต็มเนี่ยมันจะขึ้นกี่โวลต์
ปกติแล้วถ้าชาร์จเต็มนะครับ แรงดันจะอยู่ในช่วง 83 ถึง 84 โวลต์ครับ
83ถึง84 โวลต์
ถูกต้องครับ ก็โดยสังเกตแรงดันจากตรงนี้นะครับ แล้วก็เทียบเคียงกับด้านนี้ด้วยก็ได้นะครับ ซึ่งแรงดันก็จะไม่ห่างกันมากครับ ส่วนเวลาแบตหมดเนี่ย แรงดันแบตเตอรี่ตอนหมดจะอยู่ประมาณ 69 หรือ 72 ในโซนนี้เราต้องระมัดระวังครับผมก็ควรจะต้องระมัดระวังในการใช้งานอาจจะหมดดับได้ครับ
ถ้าเราใช้ไปจนแบตหมดเลยเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับระบบที่เราทำเนี่ยนะครับเป็นระบบแบบ auto restart หมายความว่าถึงเราจะขับแล้วแบตหมดนะครับ ระบบสามารถดีดตัวเองเพื่อให้กลับมาทำงานได้อีกในกรณีที่เราเสียบชาร์จเข้าไปครับ
แต่ณเวลาที่แบตหมดตอนนั้นรถจะดับใช่ไหมครับ
รถจะดับครับ แล้วก็จะหยุดการทำงานไปชั่วครู่ครับ
โอเค
แล้วก็จะติดขึ้นมาใหม่ครับ ก็เป็น 2 กรณีครับว่าในกรณีที่ดับเนี่ยอาจจะเป็นช่วงจังหวะ peak ของกระแสที่ดึงนะครับ อาจจะทำให้รถดับไปชั่วคราวแล้วติดขึ้นมาใหม่ได้ ห หรือถ้าแบตหมดไปเลยจริงๆเนี่ยรถก็จะดับรอให้เรามาเสียบชาร์จ ระบบจึงจะเดินหน้าขึ้นมาใหม่ได้
ตรงนี้ผมจะขออธิบายเพิ่มเติมว่าที่เราจำเป็นต้องให้ระบบมันตัดการทำงานเนี่ยเป็นเพราะเราต้องการรักษาแบตเตอรี่ด้วย
ถูกต้องแล้วครับ
ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากเราจะตัดระบบนี้ออกไปเลยก็ได้แต่แลกกับการที่แบตเตอรี่พังซึ่งเราไม่อยากให้เกิดกรณีนั้นขึ้นมาเราเลยป้องกันไว้ตั้งแต่แรกนะเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยให้สังเกตหน้าจอเป็นระยะถ้ามันไปใกล้70เนี่ยก็ควรระวังละ
ใช่
ถ้า69เนี่ย มีปัญหาควรจะต้องระวังควรจะต้องหยุดก่อน
หยุดเด็ดขาด ใช่แล้วครับ เราจะใช้เวลาการชาร์จอยู่ในช่วงประมาณ 4-5 ชั่วโมงเท่านั้นครับ แบตก็จะเต็มครับ อันนี้ในกรณีที่แบตหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าปกติแล้วทั่วไปเราจะใช้ไม่หมด ระยะเวลาก็จะใช้น้อยมากครับ อาจจะอยู่ในช่วง 1-2 ชั่วโมงเต็มครับ
โอเค ทีนี้มาดูสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งลองดูบนหลังคา จะเห็นว่ามี solar roof ติดอยู่นะเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์แบบอ่อนตรงนี้เนี่ยเราคำนวณเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการยืดอายุแบตเตอรี่ นะหรือว่าทำให้แบตเตอรี่เนี่ยหมดน้อยลงด้วยและที่สำคัญเนี่ยในกรณีที่เราเนี่ยไม่ได้ชาร์จไฟจากแหล่งภายนอกเลยและใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียวเนี่ยเราจะใช้เวลานานเท่าไหร่คุณวีช่วยอธิบายหน่อย
ตัวนี้เนื่องจากแผงเนี่ยนะครับ เราเอามาทำประโยชน์หลายอย่าง เช่นการแดดกันฝนด้วยนะครับ แล้วขนาดแผงนะมันค่อนข้างเล็ก เพราะฉะนั้นการใช้งานตัวเนี้ยก็จะสามารถชะลอแบตหมดได้ หรือถ้าง่ายๆเลยคือถ้าแบตเหลือประมาณ 50% ถ้าเราจอดตากแดดไว้เนี่ยแบตเตอรี่อาจจะเต็มขึ้นมาได้ภายใน 7 วันครับ
ใน7วันนี้กรณีคิดวันละกี่ชั่วโมง
กรณีที่คิดในการเจอแดดประมาณ 4-5 ชั่วโมงต่อวัน
4-5 ชั่วโมงจอดเฉยๆโดยที่ไม่ได้ปิดกุญแจ
ครับ
ไม่ได้ปิดเปิดเครื่อง
ไม่ได้เปิดเครื่องใช่ครับ
สักประมาณ7วันก็เต็ม
ประมาณ 7 วันครับ
ถือว่าใช้ได้นะถือว่าไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือที่ใช้ตกแต่งแต่ใช้งานได้จริง
มีส่วนครับ
โอเคทีนี้เราจะสาธิตการใช้งาน กับการลากจูงสิ่งที่อยู่ข้างหลังเชิญได้ตามสบายเลยครับ
ได้เลยครับ ข้างหลังนะครับก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้าระบบไฟฟ้าแบบ 100% นะครับ ก็จะมีหลักการการทำงานคือดึงพลังงานจากแบตเตอรี่นะครับ มาเข้าที่มอเตอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ จะมีตัวกล่องควบคุมการทำงานนะครับ คือจะมีสวิตช์ปิดเปิด แล้วก็มี volume นะครับ เพื่อจะเร่งรอบการตัดหญ้านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะครับ พี่แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะตัดหญ้าให้โชว์ให้ดูเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเริ่มเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขอเปิดไปที่ประมาณสัก 70% แล้วกันนะครับ ไม่เยอะมาก เชิญครับผม พร้อมครับ โอเคเลยครับ
เปิดไฟหน้าครับ
โอเคเชิญปิดสวิตช์ได้เลยครับ
ในส่วนของการใช้งานเครื่องตัดหญ้าเนี่ยคุณวีรศักดิ์มีอะไรแนะนำบ้างครับเชิญได้เลยฮะเพราะว่าเราแบ่งเป็น2ส่วนสำหรับรถคันนี้
ในส่วนของเครื่องตัดหญ้านะครับ การใช้งานจริงแล้วไม่มีความยุ่งยากอะไรนะ เพราะว่ามีสวิตช์ปิดเปิดกับตัวเร่งระดับความเร็วของตัวมอเตอร์ตัดหญ้า ซึ่งถ้าเราตัดช้าๆนะครับ เราสามารถเบารอบได้ ซึ่งตัวนี้จะมีข้อดี เพราะว่าจะทำให้แบตหมดช้าลงครับ จากปกติจะใช้ได้ประมาณ ถ้าเร่งเต็ม speed นะเราอยู่ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะครับ ซึ่งก็ตัดได้ปริมาณเยอะมาก แต่ถ้าเราเร่งช้าๆเนี่ยเราสามารถตัดได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมง ในรอบต่ำ
แล้วในส่วนของใบมีดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเห็นว่ามันสามารถยืดหยุ่นได้เนี่ย
ใบมีดนะครับใบมีดตัวนี้สามารถจะหลบก้อนหินหรือสิ่งของที่มันค่อนข้างแข็งได้เพราะมันเป็นใบแบบสะบัดนะครับ
ครับผม
ก็คือชื่อของเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ เรียกว่าใบสะบัด ซึ่งใบเนี่ยเวลาโดนของแข็งนะครับ จะสามารถหลบและอ่อนได้ แล้วก็กระจายตัวเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้ เพราะเป็นใบสะบัด
โอเค
ครับ
อย่างลักษณะการตัดเมื่อกี้จะเห็นว่าบางส่วนเนี่ยมันยังตัดไม่สนิทเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งความสูงตรงส่วนนี้ใช่ไหมครับคือเราสามารถตั้งเพิ่ม
ครับ ต้องครับ ใช่ครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าสังเกตดีๆตอนที่เราตัดหญ้าชุดนั้นนะครับ
หรือว่าลดลงได้
ด้านหลัง ซึ่งขาดได้ดีเป็นเพราะว่าหญ้าขึ้นมาสูง
โอเค
ครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับระดับที่เราปรับครับ
โอเคก็อย่าลืมนะครับว่าปรับระดับตรงด้านนี้ได้นะซึ่งตรงนี้ลูกค้าสามารถทำได้ตามพอใจเลยแล้วทำไมตรงนี้ถึงมี2อันครับคุณวีรศักดิ์ช่วยอธิบายหน่อย
เป็นเพราะว่าด้านหน้าด้านหลังนะครับ ถ้าเราปรับด้านหน้ากดมากเกินไปนะครับ เครื่องตัดหญ้าอาจจะหัวทิ่มครับเราก็ปรับด้านหลังช่วยได้ครับ
อ๋อ
ก็จะทำให้มันได้ระนาบเดียวกัน
ถ้าเราปรับต่ำสุดเลยเนี่ยใบมีดมันก็จะมีสิทธิ์ที่จะโดนพื้นเหมือนกัน
ใช่แล้วครับ
แล้วเราควรจะทำยังไงในกรณีที่ทางออฟโรด
แต่จริงๆแล้ว โอเค จริงๆแล้วเวลาเราปรับลงไปนะครับ จะมีตัวยึดไว้เพื่อกันไม่ให้ใบเนี่ยเบียดดินมากเกินไป ซึ่งระยะก็จะยกมาอยู่มาตรฐานประมาณ 5-7 เซนอยู่แล้วครับ
โอเค
ถ้าไม่มีก้อนหินหรือว่าก้อนดินที่สูงกว่านี้ก็จะไม่โดนครับ
โอเค ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมอยากจะให้ทุกท่านได้เห็นว่าเมื่อเราถอดสิ่งนี้ออกแล้วเนี่ยสมรรถนะของรถคันนี้เนี่ยจะมีความเร็วแค่ไหนยังไงขอเชิญ ทดสอบในการถอดตรงด้านนี้ได้เลยครับ
เดี๋ยวผมถอดให้ดูเลยก็ได้ครับขั้นตอนการถอดนะครับ
คุณวีรศักดิ์
เดี๋ยวเราจะต้องยกเจ้าตัว ตะขอล็อกตรงนี้ขึ้นนะครับ
ครับผม
พอยกขึ้นมานะครับ เจ้าตัวเครื่องตัดหญ้าก็จะเด้งขึ้นมาหลุดออกจากล็อกทันทีนะครับ แล้วก็ควรจะดันออกไปให้ห่าง รถก่อนนิดนึงนะ
โอเค ดูนะฮะ พร้อมแล้วบอกนะครับจะได้ ลุยทีเดียว โอเคนะครับ 3 2 1ผมได้บอกไปก่อนหน้านั้นแล้วว่า รถออฟโรดไฟฟ้าอเนกประสงค์ขนาดหนึ่งที่นั่งคันนี้เนี่ย เป็นรถที่มีสมรรถนะสูงที่สุดเท่าที่มีจำหน่ายในเชิงพาณิชย์นะ ซึ่งไอ้ที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยยังบิดไม่ถึง 70% นะครับ เพราะฉะนั้นที่เหลือเนี่ยขอเชิญคนที่ซื้อไปลองเองแล้วกันนะฮะอันนี้เอามาให้เห็น แล้วตอนนี้เรากำลังจะปิด งานนี้อย่างเป็นทางการแล้วเนี่ย ผมขออนุญาต ให้ท่านได้เห็นฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้โปรเจกต์ V เนี่ยประสบความสำเร็จนะครับก็คือทีมงานของเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักศึกษานะฮะ ไม่ใช่แค่ตัวผมหรือทีมงาน The Jungle Rider คนเหล่านี้นะครับคือฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้โปรเจกต์นี้ไปต่อได้ ในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นการยากมากที่เราจะขายสินค้าประเภทนี้ โดยเฉพาะในราคาและคุณภาพขนาดนี้ นะฮะ ผมหวังว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วก็ต้องขอบคุณ ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณนะที่ท่านได้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งนั่นคือหัวใจสำคัญจริงๆที่เราเนี่ยเดินหน้าผลิตและก็ดัดแปลงรถ EV นะฮะต้องขอขอบคุณ WPEV นำโดยคุณวีรศักดิ์แป้นพ่วงนะครับบริษัท WPEV นะครับแล้วก็ทีมงานน้องๆทุกคนนะฮะที่เห็นสภาพอย่างนี้เนี่ยเป็นความจริงของชีวิตนะครับเขาไม่ได้ผูกไทใส่สูทหรือใส่เสื้อช็อปนะเพื่อทำงานเหล่านี้นะฮะเราไม่ต้องการสิ่งเหล่านั้นเราต้องการเห็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะฮะเขาอาจจะไม่ใส่รองเท้านะฮะอาจจะไม่ใส่กางเกงในอาจจะใส่เสื้อทุเรศอย่างนี้มันไม่ใช่ประเด็นประเด็นก็คือว่าเราเนี่ยจะดูแลลูกค้าตลอดไปนะครับแล้วก็มั่นใจในคุณภาพของเราได้ ผมขออนุญาต ปิดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Project V ในวันนี้ด้วยคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ